สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าโดยภาษิตามาอีกแล้วนะคะ วันนี้ขอนำเสนอเมืองคริสเตียนสตัด เป็นเมืองเล็กๆที่มีประชากรประมาณ 40,000 คน และห่างจากมัลโม่ประมาณ 80 กิโลเมตร เมืองนี้สร้างขึ้นในสมัยของพระเจ้าคริสเตียนที่ 4 แห่งเดนมาร์ก ในปีค.ศ. 1614 ตรงนี้ก็เป็นบริเวณในเมือง ซึ่งมีร้านกาแฟเก่าแก่อยู่ร้านหนึ่ง เปิดมาตั้งแต่ปี 1934 ยังดำเนินกิจการและเปิดขายกาแฟในปัจจุบันค่ะ ส่วนที่สำคัญอีกจุดหนึ่งของเมืองก็คือโบสถ์ Trinity โบสถ์สูง 59 เมตร ซึ่งสร้างมาพร้อมกันกับการสร้างเมือง บริเวณนี้เป็นประตูทางเข้าเดิม ประตูทำด้วยไม้ มีงานแกะสลักประติมากรรมแบบนูนต่ำอยู่ที่ประตู ด้านบนกรอบประตูก็มีงานประติมากรรมนูนสูง ตัวโบสถ์ได้รับการตกแต่งด้วยอิฐสีแดง รวมถึงหน้าต่างสูงที่ทำให้เกิดความสว่างในโบสถ์ อาคารหลังนี้ได้รับการพิจารณาอย่างกว้างขวางว่าเป็นโบสถ์ยุคเรเนซองส์ที่ดีที่สุดของสแกนดิเนเวีย โดยห้องโถงตรงกลางสามารถบรรจุคนได้ถึง 1,400 คนค่ะ เช่นเดียวกับโบสถ์หลายๆแห่งในเดนมาร์ก ธรรมาสน์นี้ได้รับการแกะสลักมาจากประเทศเบลเยียม โดยใช้หินอ่อนจากอิตาลี มีน้ำหนักประมาณ 1 ตัน ถ้ามองย้อนกลับไปตรงประตูทางเข้า เราก็จะมองเห็นด้านบนมีไปป์ออร์แกนค่ะ เป็นศิลปะแบบบาโรก ซึ่งเป็นศิลปะในต้นศตวรรษที่ 17 ศิลปะบาโรกจะเน้นสีทองเป็นหลักเพื่อตัดกับสีอื่นๆ เพื่อแสดงให้เห็นถึงความมั่งคั่งโอ่อ่าหรูหรา ไปป์ออร์แกนก็ยังใช้มาจนถึงปัจจุบันนี้ในพิธีกรรมต่างๆของโบสถ์ ในโบสถ์ก็จะมีรูปแกะสลักหินทรายอยู่ด้วยค่ะ ใกล้ๆโบสถ์ก็จะมีประตูเมืองเก่า ในอดีตบริเวณตรงนี้ก็จะเป็นค่ายทหารเก่า เมืองนี้เมื่อก่อนมีทหารคอยดูแลอยู่นะคะ ปัจจุบันได้ปรับมาเป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว ก็จะมีนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวจากประเทศเดนมาร์ก นอร์เวย์ เนเธอร์แลนด์ เดินทางมาเที่ยวเมืองนี้ในช่วงฤดูร้อนประมาณเดือนกรกฎาคม สิงหาคม ก็เป็นการเปิดเมือง ทางด้านการท่องเที่ยวอย่างเต็มตัว ก็เป็นอีกหนึ่งเมืองที่นำเสนอในคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกัน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ